วันนี้พลเอกไพบูลย์คุ้มฉายาองคมนตรีและพลเอกเฉลิมชัยสิทธิสาทองคมนตรีในฐานะรองประธานคณะกรรมการมูลนิธิราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ในพระบรมราชูปถัมภ์เดินทางไปตรวจเยี่ยมการดำเนินโครงการราชทัณฑ์ปันสุขทำความดีเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ณสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดนครศรีธรรมราชอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชจังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบันมีเด็กและเยาวชนชายและหญิงช่วงอายุ 12-18 ปีอยู่ในความดูแลรวม 68 คน ส่วนใหญ่กระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ชีวิตและร่างกายและยาเสพติด โดยมีศูนย์อนามัยที่ 11 นครศรีธรรมราชค่อยไปตรวจสุขภาพทั่วไป โรคที่พบมากคือโรคระบบทางเดินหายใจระบบกระดูกและกล้ามเนื้อและอนามัยช่องปาก และมีโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชเข้าไปตรวจสุขภาพจิตพบว่ามีเด็กและเยาวชนป่วยด้านจิตเวช 13 คนด้านสภาพแวดล้อมมีหอนอนเด็กและเยาวชนหญิง 1 ห้องนอนมีหอนอนเด็กและเยาวชนชายจำนวน 2 ห้องนอนมีพื้นที่แยกกักโรคและห้องพยาบาลโดยมีพยาบาล 1 คนนักจิตวิทยา 2 คนนักสังคมสงเคราะห์ 2 คนและผู้ช่วยนักบำบัด 1 คน จากนั้นองคมนตรีและคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมเรือนจำอำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกิน 10 ปีปัจจุบันมีผู้ต้องขังชายและหญิงรวม 893 คนทั้งนี้เรือนจำได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี พระราชทานเครื่องมือแพทย์และครุภัณฑ์ทางการแพทย์จำนวน 16 รายการสำหรับใช้ตรวจรักษาพยาบาลเบื้องต้นแก่ผู้ต้องขังและอุปกรณ์พระราชทานในการฝึกอบรมผู้ต้องขังที่เข้าร่วมโครงการอาสาสมัครสาธารณสุขเรือนจำหรืออสรจ.โดยมีโรงพยาบาลปากพนังเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายได้ร่วมดำเนินงานเพื่อสุขภาพอนามัยของผู้ต้องขังอาทิการคัดกรองตรวจหาเชื้อ HIV ซิฟิลิสและไวรัสตับอักเสบซีในผู้ต้องขังรายใหม่มีการคัดกรองวัณโรคในผู้ต้องขังรายใหม่และรายเก่าร้อยละ 100 เดือนละ 1 ครั้งพบผู้ต้องขังป่วยเป็นวัณโรคปอด 4 คนได้รับการรักษาทุกรายสำหรับผู้ต้องขังหญิงได้รับการคัดกรองมะเร็งเต้านมและมะเร็งปากมดลูกร้อยละ 100นอกจากนี้มีแพทย์จากโรงพยาบาลแม่ข่ายเข้าไปตรวจรักษาโรคทั่วไปเดือนละ 2 ครั้ง ด้านทันตกรรมสัปดาห์ละ 1 ครั้งด้านสุขภาพจิตมีการคัดกรองสุขภาพจิตในผู้ต้องขังแรกรับและประเมินสุขภาพจิตด้วยแบบคัดกรองทุกคน ปัจจุบันมีผู้ต้องขังที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิตและจิตเวช 37 คนได้รับการดูแลรักษาครบทุกราย สำหรับการดำเนินงานตามมาตรฐานสิ่งจำเป็นในการดำรงชีวิตของผู้ต้องขังด้านต่างๆ อาทิ ด้านอาหารปลอดภัย มีการตรวจสารปนเปื้อนในอาหาร จากศูนย์อนามัยที่ 11 นครศรีธรรมราช ผ่านมาตรฐานอาหารปลอดภัย Clean Food Good Taste ด้านสถานพยาบาล มีพยาบาลวิชาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ 2 คน นักจิตวิทยา 1 คน และอสรจ 90 คน ด้านการกำจัดขยะมูลฝอยและสิ่งปฏิกูล มีบ่อบำบัดน้ำเสีย และบ่อดักไขมันภายในเรือนจำ ก่อนระบายสู่ระบบน้ำบำบัดเสีย ที่ศูนย์บริหารจัดการคุณภาพน้ำ โครงการพัฒนาพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนัง อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งตั้งอยู่บริเวณด้านหลังเรือนจำ ช่วงบ่ายองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังโรงพยาบาลปากพนัง อำเภอปากพนัง เป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายของเรือนจำอำเภอปากพนัง ในส่วนของการรักษาผู้ต้องขัง มีห้องปันสุขสำหรับแยกรักษาผู้ต้องขังจากผู้ป่วยทั่วไป เพื่อเป็นการพิทักษ์สิทธิผู้ป่วยและด้านความปลอดภัย ปัจจุบันมีผู้ต้องขังป่วยเข้ารับการรักษาจำนวน1คนด้วยอาการปอดบวมทั้งนี้ทางโรงพยาบาลยังได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี พระราชทานรถพยาบาลและเครื่องอัลตราซาวด์เพื่อให้บริการประชาชนในพื้นที่ จากนั้นองคมนตรีและคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมเรือนจำอำเภอทุ่งสงจังหวัดนครศรีธรรมราช ซึ่งควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกิน 10 ปี ปัจจุบันมีผู้ต้องขังชายและหญิงรวม 1,294 คน สถานพยาบาลของเรือนจำพยาบาลวิชาชีพ 3 คน และอสรจ.จำนวน 60 คน ได้รับพระราชทานเครื่องมือแพทย์จำนวน 16 รายการ อาทิ เครื่องกระตุกไฟฟ้าหัวใจชนิดอัตโนมัติ หรือ AED พร้อมตู้ตั้งพื้น จอแสดงผล และระบบสัญญาณเตือน 1 เครื่อง เครื่องวัดความดันโลหิตแบบสอดแขน ชนิดอัตโนมัติ 1 เครื่อง เตียงเคลื่อนย้ายผู้ป่วย 3 เตียง เตียงตรวจภายใน 3 เตียง เครื่องผลิตออกซิเจนขนาด 10 ลิตร 1 เครื่อง เครื่องนึ่งฆ่าเชื้อไฟฟ้า 3 เครื่อง ยูนิตทำฟัน 1 ยูนิต เครื่องขูดหินปูน 1 เครื่อง เครื่องปั่นและผสมสารอุดฟัน 3 เครื่อง โดยมีโรงพยาบาลทุ่งสงเป็นโรงพยาบาลแม่ข่าย เข้าไปดำเนินงานด้านสุขภาพแก่ผู้ต้องขัง เช่นคัดกรองวัณโรค ตรวจหาเชื้อ HIV ซิฟิลิส และไวรัสตับอักเสบซี ในผู้ต้องขังรายใหม่ทุกราย หากพบผู้ต้องขังป่วย จะเข้าสู่กระบวนการรักษาในทันที ด้านสุขภาพจิต พบผู้ต้องขังที่มีปัญหาสุขภาพจิต 125 คน นอกจากนี้มีแพทย์เข้าไปตรวจโรคทั่วไป และด้านทันตกรรมเดือนละ 4 ครั้ง ท่านนี้องคมนตรีได้ชื่นชมการบริการด้านทันตกรรม ซึ่งมีการบริหารจัดการที่ดีอย่างเป็นระบบ สามารถให้บริการแก่ผู้ต้องขังครบทุกคน ลดปัญหาอนามัยช่องปาก และเสนอแนะให้ยูนิตทันตกรรมของเรือนจำอำเภอทุ่งสง เป็นต้นแบบแก่เรือนจำแห่งอื่น ต่อจากนั้นองคมนตรีและคณะเดินทางไปยังทัณฑสถานวัยหนุ่มกลาง นครศรีธรรมราช อำเภอเมืองนครศรีธรรมราช ซึ่งควบคุมผู้ต้องขังกำหนดโทษไม่เกิน 15 ปี ปัจจุบันมีผู้ต้องขังชาย 1,443 คน ในสถานพยาบาลของทัณฑสถานแห่งนี้ มีพยาบาลวิชาชีพ 4 คน นักจิตวิทยา 1 คน และอสรจ 50 คน ทางนี้โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช และศูนย์อนามัยที่ 11 นครศรีธรรมราช ได้จัดแพทย์และบุคลากรทางการแพทย์เข้าไปตรวจสุขภาพทั่วไป และด้านทันตกรรมสัปดาห์ละ 1 ครั้ง ในกรณีเจ็บป่วยเร่งด่วนทางกาย ให้บริการตรวจรักษาทางไกลผ่านระบบ telemedicine telepsychiatry และผ่านแอปพลิเคชัน LINE โดยแพทย์ตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้มีการป้องกันและควบคุมโรคที่สำคัญ เช่นโรคไข้เลือดออก ได้ทำการฉีดพ่นหมอกควันกำจัดลูกน้ำยุงลาย และฉีดวัคซีนป้องกันไข้หวัดใหญ่แก่ผู้ต้องขัง มีการประเมินสุขภาพจิต พบผู้ต้องขังที่มีปัญหาสุขภาพจิตและจิตเวช 65 คน ได้รับการดูแลรักษาครบทุกราย การดำเนินงานโครงการราชทัณฑ์ปันสุข เป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุข และกระทรวงยุติธรรม ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ที่ต้องพระราชประสงค์ให้ผู้ต้องขังเข้าถึงการรับการรักษาพยาบาลอย่างเท่าเทียม ตามหลักมนุษยธรรม